และในที่สุดวันที่เรารอคอยก็ได้มาถึงสำหรับตัวละครใหม่ล่าสุดในเซิร์ฟเวอร์จีนทัตสึมากิร่าง UR ดูโมเดลแล้วดูพื้นหลังของเขา โอ้โห แดงอลามสวยสดงดงามจริงๆ แม้แต่กรอบรูปตรงนี้ก็สวยงาม แถมรายละเอียด skill ต่างๆ ยังดูดีอีกด้วย เอาเป็นว่าก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะเข้าไปรับชมการ Review แบบจัดหนักจัดเต็มของเจ้าตัวทัตสึมากิร่างใหม่ร่าง UR ก็อย่าลืมที่ช่วยกดไลค์คลิปวิดีโอนี้กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ Richman Shop บริการการเติมเงินเกมมือถือ One Punch Man The Strongest ที่ดีที่สุดคุ้มที่สุดและโนหนึ่งที่สุดในเวลานี้ ไม่ว่าจะเป็นแพ็ค 37 คูปองในราคา 165 บาท รวมไปถึงแพ็คที่ใหญ่ที่สุด 14,996 คูปองในราคา 59,000 กว่าบาท ทาง Richman Shop ก็มีบริการให้เพื่อนๆทุกๆท่านได้เลือกสรรเพียงแค่แจ้ง UID ชื่อตัวละครและเลขเซิร์ฟเวอร์ภายในเกม ที่เราสามารถเข้าไปดูได้ในร้านค้าการเติมเงินของเกม และ UID จะอยู่ที่มุมด้านล่างซ้ายตรงนี้ หลังจากนั้นก็เข้าไปค้นหาคำว่า Richman Shop ใน Google หรือจะกดที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้ เมื่อเพื่อนๆเข้ามาแล้วก็สามารถเลือกเติมเกมได้เลยชำระเงินได้แบบง่ายๆ อีกทั้งยังมีระบบผ่อนนานสูงสุดถึง 10 เดือนอีกด้วย และนี่ก็จะเป็นรายการเกมที่ภายในเว็บไซต์ Richman Shop เขาบริการ รวมไปถึงบัตรเติมเกมก็มีเหมือนกันนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Roblox Razer Gold Garena TrueMoney Wallet รวมไปถึงแอปดูหนังก็มีเหมือนกันเอาเป็นว่าเพื่อนๆทุกท่านก็อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันด้วยนะสำหรับ Richman Shop บริการการเติมเงินเกมตลอด 24 ชั่วโมง กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์จีนอ๋อสำหรับตัวเกม One Punch Man ในเซิร์ฟเวอร์จีนณเวลานี้หรือว่าณเดือนนี้มันจะเป็นการครบรอบ 4 ปีของตัวเกม และไฮไลท์เด่นๆหลักๆ เลยนะฮะของการครบรอบ 4 ปีนั่นก็คือการเปิดตัวละครตัวใหม่ที่จะมาเป็นระดับ UR แม้กระทั่งหินปลุกตื่นหรือว่าลูกแก้วในการปลุกตื่นก็เปลี่ยนใหม่เป็นสีแดงแบบเด่นอลามอีกด้วย และดูนี่ฮะกิจกรรมในการแจกตั๋วดำทั้งหมด 20 ใบ โอ้โห แบบจุกๆ อีกทั้งหินวิวัฒนาการระดับ UR ที่เป็นสีแดง กับหินวิวัฒนาการของปีศาจ UR ที่เป็นสีแดง เราสามารถนำเหรียญอันเก่านะครับผมจำนวน 2 เหรียญมาแลกเปลี่ยนเพื่อได้รับเจ้าตัวเหรียญ UR ตัวนี้ได้ 1 เหรียญนะ ใครที่มีหินตัวนี้เยอะๆ แนะนำให้ดองเก็บไว้เพราะว่าในอนาคตข้างหน้าได้ใช้ในการแลกแบบนี้อย่างแน่นอน สาเหตุก็เพราะว่าการทำเป็นตัวละครระดับ UR เขาจะใช้หินวิวัฒนาการอันใหม่ที่เป็นสีแดงเท่านั้น ส่วนลูกแก้วก็จะเป็นสีแดงอันใหม่เช่นเดียวกัน และส่วนตัวละครตั้งต้นของตัวละคร UR ทัตสึมากิร่างนี้ มันก็จะเป็นร่างทัตสึมากิร่างที่ 1 SSR ร่างนี้เลยนะครับ แต่เอาเข้าจริงผมมองว่าไอ้ร่างที่
Okay.
2 ร่างนี้ของ SSR ก็สามารถใช้วิวัฒนาการได้เช่นเดียวกัน ขอสรุปเอาง่ายๆคุณมีร่างไหนสามารถอัปเกรดเป็นร่าง UR ได้ทั้งสิ้น ส่วนของรางวัลในการการันตีนะครับผมจะมีอยู่ทั้งหมด 300 ตั๋วดำส่วนเปิดครบ 180 ใบก็ได้รับลูกแก้วอันนี้ก็เดี๋ยวค่อยไปดูการตอนเปิดกาชาแล้วกันนะเอาเป็นว่าในวันนี้ผมเองจะมา Review ตัวละครตัวนี้แบบจัดหนักจัดเต็มให้เพื่อนๆทุกท่านได้รับชมกันดีกว่าว่าความสามารถโดยรวมของเขาทั้งหมดมีอะไรกันบ้างอย่างแรกเลยพลังโจมตีอยู่ที่ 683 หน่วยเลือด 4,095 หน่วยและความเร็ว 108 หน่วยต่อมาก็จะเป็นรูปร่างโมเดลภายในเกมนะครับซึ่งณตอนนี้เขาก็จะเรียกน้องสาวฟูบุกิของเขาออกมาช่วยเหลือในการโจมตีด้วยสังเกตดูที่ด้านล่างของเจ้าตัวฟูบุกินะครับจะมีพายุรอบๆตัวอันนี้คือทำออกมาได้สวยงามมากๆแต่ติดอย่างเดียวคือมีโล่ป้องกันปิดบังหน้าซะงั้นต่อมาก็จะเป็นในรูปแบบของการติดผลกระหน่ำซึ่งรูปหินรอบๆตัวโอ้โห หมุนติ้วติ้วติ้วคือแบบโอ้โหสวยงามมากนะส่วนหน้าน้องทัตสึมากิ แบวซะเหลือเกินแต่น้องฟูกิไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยจ้ะแล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นออร่าแบบเต็มๆที่ไม่มีโล่ป้องกันมาปิดบังความสวยงามของน้องสาวฟูบุกินั่นเองต่อมาเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียด skill และก็การโจมตีของเจ้าตัวทัตสึมากิระดับ UR จัดกันมาที่การโจมตีปกติ
Okay.
combo ต่อเนื่อง2ครั้งด้วยความเสียหาย 120% คิดจากค่าพลังโจมตีพื้นฐานทั้งหมดรูปแบบในการโจมตีจะเป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชม ซึ่งเจ้าตัวน้องฟูบุกิก็จะช่วยเหลือในการโจมตีไปอีกด้วยนะสำหรับการโจมตีเมื่อกี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรหวือหวามากมายสักเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีปกติของทัตสึมากิ UR และก็เจ้าน้องสาวของเขาฟูบุกิระดับ SSR ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของ skill ultimate ใช้ลูกไฟไปเลยจำนวน 2 ลูกโจมตี combo ต่อเนื่อง 3 ครั้งใส่ศัตรูเป้าหมายทั้งหมดด้วย damage 300% คิดจากค่าพลังโจมตีพื้นฐานและหลังจากนั้นก็จะมีโอกาสอีก 100% ที่จะทำให้ศัตรูเป้าหมายทุกตัวนะครับผมติดสถานะสนามพลังจำนวน1รอบซึ่งการระเบิดหรือสร้างความเสียหายของสถานะสนามพลังตัวนี้จะอยู่ที่ 400% อีกทั้งยังมีโอกาส 80% ที่จะทำการเจาะเกาะเอฟเฟกต์ภูมิคุ้มกันตัวนี้ไปในตัวอีกด้วยรวมไปถึงยังสามารถลบสถานะการติดหนืดการปิดการใช้งานที่จะไม่สามารถไล่โจมตีหรือไล่โจมตีแบบต่อเนื่องได้เลยรูปแบบของการ ultimate และแอนิเมชันจะเป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชม
不愉快、消えて。
โอ้โห น่าเสียดายมากครับคุณผู้ชมแอนิเมชันมันเป็น bug ภายในเกมคือกดปุ๊บค้างทันทีโอ้โหอดดูไปเลยความสวยงามของน้องเอาเป็นว่าดูตอนที่เขาใช้ ulti ไปเลยก็แล้วกันยังไงก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ
不愉快、消えて。
地獄嵐。
不愉快、消えて。
地獄嵐。
ก็หลังจากการโจมตีต่างๆหวังว่าเพื่อนๆจะได้เห็นความสามารถความโหดความดิบเถื่อนของเจ้าตัวทัตสึมากิ
不愉快、消えて。
UR ไปแล้วนะจากที่เขาโจมตีทอร์นาโดไปนะครับผมทำให้ฝั่งตรงข้ามนั้นติดสถานะสนามพลังแล้วหลังจากนั้นน้องสาวของเขาฟูบุกิก็จะทำการโจมตี
不愉快、消えて。
ulti เบิ้ลเติมเข้าไปอีก ซึ่งจังหวะนั้นเนี่ยสถานะสนามพลังที่ติดอยู่กับฝั่งศัตรูมันจะโดนระเบิดไปทันทีนะครับพร้อมยังโดนของไอ้เจ้าตัวฟุบุกิระเบิดเพิ่มเติมเข้าไปอีกด้วย
不愉快、消えて。
ในส่วนนี้ถ้าเกิดว่าเราอัพอุปกรณ์เฉพาะไปเป็น
不愉快、消えて。
3 ดาวคาดว่า damage มันน่าจะรุนแรงกว่านี้เยอะแบบเยอะมากๆ อีกทั้ง ultimate ของเจ้าตัวทัตสึมากิระดับ UR มันไม่ได้ใช้แค่ครั้งเดียวใน1 turn นะ เอาไว้เดี๋ยวไปรอดู skill passive ติดตัวของนางที่ผมแปลมาใหม่บอกเลยว่าแจ่มจรัสอย่างแน่นอน แต่ก่อนอื่นเลยผมขออธิบายเพิ่มเติมสักนิดนึงเพราะเห็นมีคนเข้าใจกันผิดเยอะมากๆ เกี่ยวกับเรื่องโอกาส
Okay.
80% ที่จะเจาะเกราะภูมิคุ้มกันแบบพิเศษ ถ้าให้ผมอิงการแปลไทยจากเซิร์ฟเวอร์ไทยแบบง่ายๆเลยนะไอเรื่องของการเจาะเอฟเฟกต์ภูมิคุ้มกันตรงนี้เนี่ยมันจะมาเจาะไอ้พวกสถานะ passive ติดตัวที่มันมีการป้องกันสถานะสนามพลังนะครับส่วนไอ้การชำนาญคุ้มกายหรือโล่ป้องกันแบบพิเศษของคออัศวินจักรกล SSR บวกหลอดสีม่วง เจ้าตัวทัตสึมากิร่าง UR ตัวนี้มันไม่ได้เจาะเกราะโล่ตรงนั้นได้นะครับเพราะฉะนั้นขอย้ำอีกครั้งไอ้การเจาะเกราะ 80% คือการเจาะเกราะสถานะ passive ติดตัวแบบนี้นะคุณผู้ชมถ้าให้พูดแบบง่ายๆ อีกเรื่องหนึ่งก็คือ สมมติเจ้าตัวเด็กป้องกัน 100% ที่จะติดสถานะสนามพลัง แต่ ulti ของทัตสึมากิ UR มีโอกาสเจาะเกราะเข้า 80% เจ้าตัวเด็ก SSR บวกตัวนี้มันก็จะป้องกันสถานะสนามพลังตรงนั้นได้แค่ 20% เท่านั้น แล้วก็ไอ้โล่หนามของซูเปอร์ดาร์กชัย SSR บวกก็เจาะไม่เข้านะ หวังว่าในส่วนนี้ใครที่ไม่เข้าใจคงจะเข้าใจกันมากขึ้นนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของ skill passive ติดตัว หลังจากที่พวกเพื่อนภายในทีมของเราทำการโจมตี เจ้าตัวทัตสึมากิร่าง UR ก็จะทำการไล่โจมตีแบบ ulti กลับไปทันทีด้วยความเสียหายอยู่ที่ 80% อีกทั้งในแต่ละรอบเราสามารถใช้ได้สูงสุดอยู่ที่ 2 ครั้ง และการระเบิดของสถานะสนามพลัง มันก็จะทำการดูดซับไอตัวระเบิดตัวนั้น 50% มาฟื้นฟูโล่คุ้มกันแบบพิเศษให้กับเราได้อีกด้วย รูปแบบของการทำงานก็ตรงตัวเลยครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนภายในทีมของเราทำการโจมตีฝั่งศัตรูเจ้าตัวทัตสึมากิร่าง
消えて。
UR ก็จะทำการ ulti ไล่โจมตีไปแบบนี้ แล้วก็น้องฟูบุกิก็จะทำการโจมตีเบิ้ลเข้าไปด้วย พร้อมกับถ้าเกิดว่ามันระเบิดนะฮะหลอดสีม่วงหรือว่าโล่คุ้มกันกายแบบพิเศษของเราตรงนี้ มันก็จะฟื้นฟูเพิ่มมามากขึ้นกว่าเดิม ลองสังเกตดูบนหัวของเจ้าตัวทัตสึมากิร่าง UR นะครับจะมีเม็ด gem อยู่ทั้งหมด 6 เม็ด gem หลังจากที่การระเบิดของสถานะสนามพลังมันเริ่มขึ้น
不愉快、消えて。
เจ้าตัวทัตสึมากิร่าง UR ก็จะมีหลอดเม็ด gem ตรงนั้นเพิ่มมากขึ้นพอระเบิดไปปุ๊บเห็นไหมฮะนี่ฮะเพิ่มมาเลยเป็น 8 เม็ด gem ง่ายๆ แค่นี้เป็นอันเสร็จครับผมคล้ายๆกับไอ้เจ้าตัวซูเปอร์ดาร์กชัย SSR บวกหรือตัวละครอื่นๆที่มีการฟื้นฟูหลอดเม็ด gem และผมมองว่าไอ้คอสวินจากโกเรดาบวกตัวนี้ยังเล่นได้เรื่อยๆ
不愉快、消えて。
ยาวๆนะ ส่วนการไล่โจมตีแบบ ulti ของไอ้เจ้าตัวทัตสึมากิร่าง UR เท่าที่ผมทดลองนะครับมันได้หนึ่งในการต่อสู้แค่ 2 ครั้งเท่านั้น แต่ในเรื่องที่ผมแปลมามันบอกว่าได้รอบละ
不愉快、消えて。
2 ครั้งนะ อันนี้ก็ยังงงๆอยู่เหมือนกัน อันว่ารอบแรกรอบเนี้ยก็จะเป็น ulti ฟรีไปแล้ว1รอบ ส่วนต่อมารอบนี้น่าจะเป็นรอบที่2นะครับที่จะใช้
不愉快、
ulti ฟรีอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเจ้าตัวฟูบุกิก็จะทำการไล่โจมตีสวนกลับไปด้วย
消えて。
อันนี้คือเป็นอะไรที่ดีและโหดมากๆนะ จากตอนแแรกๆผมคิดว่า damage มันจะกระจอกงอกง่อยไม่สมกับเป็น UR แต่พอมาลองทดสอบเล่นแบบนี้แล้วคือแบบโอ้โหยังโหดสมกับเป็น UR จริงๆ ดูการโจมตีครับเพื่อนเราโจมตีปุ๊บมันไล่โจมตี ulti ทันที แล้วมันดันเบิ้ล2ตัวด้วยนะ ไม่ใช่ว่า ulti ตัวเดียวนะครับเพราะว่าเจ้าทัตสึมากิมันมีน้องฟุบุกิออกมาช่วยเหลือในการโจมตีด้วยตาหนึ่ง ulti 3 รอบ รอบหนึ่งก็สักประมาณ 10 ล้าน 20 ล้าน 30 ล้านก็ว่ากันไป แต่คือแบบโอ้โหระเบิดมันรุนแรงจริงๆ และส่วนในเรื่อง skill อันสุดท้ายก็จะเป็น skill ปลุกตื่นระดับ UR ในส่วนนี้ไม่ต้องไปพูดอะไรกันมากมาย เพราะว่าเราเห็นกันมาแล้วตั้งแต่แรกๆก็คือเจ้าตัวทัตสึมากิร่าง UR ตัวนี้จะเรียกน้องสาวฟุบุกิร่าง SSR ตัวนี้มาช่วยเหลือในการโจมตี ซึ่งเลือดหรือพลังการโจมตีต่างๆเขาก็จะสืบทอดมาจากทัตสึมากิ 100%ทั้งหมด ไม่ว่าเจ้าตัวทัตสึมากิทำการโจมตีปกติ เจ้าตัวน้องฟุบุกิก็จะทำการโจมตีปกติไปด้วย แต่ถ้าเกิดมัน ulti เจ้าตัวน้องฟุบุกิก็จะทำการ ulti แบบนี้ไปด้วย ซึ่ง damage ก็จะคิดอยู่ที่ 100%เช่นเดียวกัน รวมไปถึงการระเบิดของสถานะสนามพลังก็จะอยู่ที่ 100%เช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชม แต่น้องสาวฟุบุกิของเขามันมีข้อเสียอยู่นิดนึงนะครับตรงที่ว่าเขาไม่ได้รับสถานะอะไรใด ๆ ภายในเกมเลย อย่างเช่นโล่คุ้มกันกายแบบพิเศษที่เป็นเม็ด gem สีเหลืองหลอดสีม่วงตรงนี้เจ้าตัวฟุบุกิก็จะไม่ได้รับสืบทอดแม้กระทั่งการติดผลกระหน่ำสีแดงเจ้าตัวฟุบุกิตัวนี้ก็จะไม่ได้รับการสืบทอดตัวนั้นเช่นเดียวกันเอาเข้าจริงถ้าเกิดว่ามันสืบทอดตรงนั้นได้บอกเลยว่ามันจะโกงแบบโกงขั้นสุดๆเพราะว่าขนาดนี้มันก็ยังดูรุนแรงแล้ว ถ้าเกิดว่าสืบทอดกระหน่ำสีแดงมาอีกไม่อยากจะคิดครับ ulti ทีหนึ่งจบทั้งทีมได้เลย เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับการ Review เจ้าตัวละครใหม่ล่าสุดในเซิร์ฟเวอร์จีนทัตสึมากิร่าง UR แบบจัดหนักจัดเต็มข้อมูลแน่นๆ ครบถ้วน 100%โหดไม่โหดเพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันดู และส่วนภายในเดือนหน้าหวังว่าไอ้เจ้าตัวโบรอสร่างที่ 3 จะออกมาให้เราได้รับชมกันนะ เนื่องจากตัวดำนะตอนนี้ผมดองรอโบรอสร่าง 3 อย่างเดียวเท่านั้นจริงๆ ยังไงสุดท้ายนี้ก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะทำการกดปิดคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมที่ช่วยกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้ กดแชร์ให้ทั่วถึง กด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาด เพราะเวลามีคลิปใหม่ๆ มันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้า และสิ่งสุดท้ายนี้นะครับ ถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไป ก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆ และถ้าใครยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน